ใช้สิ่งที่ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกัน
Cả không nương tựa như nhau.
เออสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ ลูก
Thứ mà không sinh không diệt con,
สิ่งที่ไม่ติดไม่หลุด
thứ mà không dính không thoát.
อะไรก็ไม่เนื่องด้วยทั้งเนื่องด้วยทั้งไม่เนื่องด้วยไปด้วยกันนั่นแหละ เรียกว่าสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับสิ่งที่ไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับสิ่งที่ไม่ใช่การคอยติดคอยหลุด มันจะได้ดับล้างไปทั่วถึงไปทุกอย่าง ทุกอย่างลูก โสโยโสโย หมายถึง ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
Sử dụng cái thứ mà nó không liên quan đến không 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 liên tục
ไปเรื่อยๆ ลูก เออทุกอย่าง
mọi thứ.
ใช้สิ่งที่ไม่ เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง
Sử dụng cái thứ mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan liên tục.
ไม่เกี่ยว ไปเรื่อยๆ มันจะกลายเป็นคลาย ช่วยหรือช่วยไปด้วยกันเองตามนั้นเลย
Nó sẽ trở thành giải tỏa giúp, giải thoát giúp tự động theo như thế.
ลูก มันวะออก ให้มันโล่งออกจากตัวออกให้มันวะออกจากตัววะออก
Nó sẽ bung ra, thoát ra, cho nó bung ra từ cái bung ra,
ให้มันคลายออกจากตัวคลาย
giải tỏa khỏi cái giải tỏa,
ไม่มีขอบเขตออก
không có giới hạn đi ra.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันเลย
Sử dụng cái thứ mà không liên quan đến không hay không không với mọi thứ.
ลูกทุกอย่าง ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไป
Sử dụng
ด้วยกันเลยทุกอ
cái thứ mà không liên quan với liên quan với không liên quan với mọi thứ
ย่าง เดี๋ยวมันจะคลายช่วยหลุดช่วย กันไปเร
là giải tỏa giúp, giải thoát giúp liên tục.
ื่อยๆ ทุกอย่างไปเลย
Mọi thứ đi thôi.
พอไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ ไม่ไปมันก็
Không liên quan đến không không không
ไม่มีขอบเขต
thì nó không có giới hạn
ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปเอง
hơn cả mọi thứ sẵn rồi.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
Sử dụng cái thứ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
เรียกว่า สิ่งที่ไม่ใช่การคอยเกิดคอยดับนั่นเอง
Thứ mà không liên quan đến cái sự cố sinh cố diệt.
ถ้าคอยเกี่ยวมันก็ยังเกิดอยู่ถ้าคอยไม่
Nếu mà cố liên quan,
เกี่ยวมันยังเกิดเกิดดับดับ อยู่
cố không liên quan thì vẫn là sinh sinh diệt diệt.
ถ้าคอยไม่มันก็ยังเกิดเกิดดับดับอยู่
Cố không thì vẫn đang sinh sinh diệt diệt.
คอยไม่คอยไม่ไหม้
Cố không, cố không không,
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ เนี่ยคือมันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้
không cả không cả không không thì không liên quan đến
สิ่งที่ไม่ เกี่ยวกับไหม้หรือไม่ไหม้
cả không cả không, thứ mà không liên quan đến cả không cả không không,
มันคือสิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
nó là thứ mà không có giới hạn.
มันบานลอยบาน
Nở
บานทิ้ง บาน
qua nở, nở bỏ nở.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่
Thứ
เกี่ยวไปด้วย
mà không liên quan đến cả liên quan cả không liên quan.
กันทุกอย่าง ไอ้นี่มันบานเลยบาน
Nó nở bỏ nở, nở đi qua nở,
บานทิ้งบานบานเลยบาน บานนอกเหนือ
nở bỏ nở, nở đi qua nở, nở không dư thoát nở.
บาน ก็ไร้ร่องรอยล้างกันไปตามนั้น
Nó vắng dấu vết, rửa theo như thế,
คลายช่วยหลุดช่วยกันไปตาม นั้นเอง
giải tỏa giúp, giải thoát giúp theo như thế.
มันไม่ใช่เป็นการใช้จิตแบบนั้นแบบ นี้
Nó không phải là cái việc sử dụng tâm kiểu nọ kiểu kia.
ไม่ต้องมาถามเลยว่าเราจะใช้จิตแบบไหนทำจิต อย่างไร มันไม่ใช่
Không cần phải hỏi là sử dụng tâm như thế nào.
เลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้ง
Thứ
ไม่เกี่ยว
mà nó không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
เนี่ยมันไม่ใช่ จิตลักษณะไหน เลย
Nó không phải là tâm theo kiểu nào cả.
มันนอกเหนือความเป็นจิตมันนอกเหนือตัวนอกเหนือ
Nó vượt ngoài là tâm, nó vượt ngoài cái vượt ngoài.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ ไม่ไม่ไม่เนี่ย
Thứ mà không liên quan thì không, không, không.
มันก็ไม่ใช่ จิตชนิดไหน เลย
Nó không phải là tâm loại nào cả.
มันจะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยกันไปเรื่อยๆ
Nó sẽ trở thành giải tỏa giúp, giải thoát giúp,
ไล่ร่องรอยล้างช่วยกัน ไปเรื่อยๆ
xóa dấu vết giúp liên tục.
ดำริล้างกันใน ตัวดำรินั่นน่ะบ่อยๆระลึกล้างกันในตัวระลึกบ่อยๆ
Tác ý, rửa cái tác ý, cái nghĩ lên, rửa cái nghĩ lên.
พร้อมกันเลย ทุกอนุโลกธาตุ
Đồng thời nhau,
เลย
mọi phần tử đại.
ใช้สิ่งที่ไม่ เกี่ยวทั้งเกี่ยว
Sử dụng thứ mà không liên quan, cả liên quan, cả không liên quan.
ทั้งไม่เกี่ยว เรียกว่าใช้สิ่งที่ไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดนั่นเอง
Bất kể nó là cái thứ mà không dính cả dính cả không dính.
ไม่ได้คลายช่วยกันไป
Sẽ là giải tỏa giúp.
ใช้สิ่งที่ ไม่ใช่ทั้ง
Sử dụng cái thứ mà nó không phải cả phải cả không phải.
ใช่ทั้งไม่ใช่ จะได้ไม่มัวแต่วนเวียน แค่ใช่
Sẽ không mải mê luẩn quẩn
ไม่ใช่อะไร
phải không phải thứ gì.
นั้นเรียกว่าใช้ในสิ่งที่ ไม่ใช่การคอยเริ่มคอยจบนั่นเอง
Gọi là sử dụng cái thứ mà
ใช้ในสิ่งสิ่งที่ไม่ใช่การคอยเกิด คอยดับทางจิตนั่นเอง
không phải cố sinh cố diệt.
ใช้สิ่งที่มัน ไม่ใช่การคอยเริ่ม
Sử dụng cái thứ
คอยเริ่มคอยจบทางจิตนั่นเอง
mà không phải là cố sinh cố diệt đường tâm
จะได้นอกเหนือ
sẽ là vượt ngoài
มโนเป็นนอกเหนือตัวนอกเหนือเป็น
cái vượt ngoài được, biết cách vượt ngoài cái vượt ngoài được.
หมดตัวหมดบานไปเลยลูก
Hết nụ hết nở đi con.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยว
Sử dụng cái thứ mà không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
หมดตัวหมดบานไป เลย
Hết nụ hết nở đi thôi.
มันช่วยได้หมดแหละสิงสาราสัตว์มดแดงแมงตัวน้อย
Nó giúp được hết. Các con vật, côn trùng, kiến
ก็ใช้สิ่งที่ ไม่ใช่ จิตนั่นแหละ
giúp được hết. Sử dụng cái thứ mà không phải là tâm.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ไม่ไม่ ไม่นั่นแหละ
Sử dụng cái thứ mà không liên quan đến không không không.
ใช้สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวไปด้วยกัน
Sử dụng cái thứ mà không liên quan đến liên quan không liên quan.
นั่นแหละ แล้วก็ไปคลายช่วยเขาเอง
Nó sẽ giải tỏa giúp,
โปรดได้หมดแหละสิงสาราสัตว์มดแดงแมงตัวน้อยมองเห็น
tế độ được hết.
มองไม่เห็น
Côn trùng kiến nhỏ,
ไม่มีอะไรที่โปรดไม่ได้หรอก
không có cái gì là không tế độ được,
โปรดได้หมดแหละ
tế độ được hết.
นอกจากโปรดไม่เป็น
Ngoại ngoại trừ cái việc không biết tế độ.
จึงไม่จะบอกว่าจึงจะบอกว่าโปรดไม่ได้เพราะมันโปรดไม่เป็น
Không phải là không tế độ được mà là không biết cách tế độ,
มันไม่รู้มันจะโปรดยังไง
không biết là phải tế độ thế nào.
โมติคาไม่รู้ การแรกก็คลายช่วยหลุดช่วยไป เรื่อยๆ ในแต่ละ
Việc đầu tiên là giải tỏa giúp, giải thoát giúp
ขณะ ความรู้สึกนึกคิดจิต อารมณ์
từ cái cảm xúc, tâm trạng.
ทำงานก็
Làm việc
โปรดไปเพราะมางานนั่นแหละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันกับ
thì tế độ cùng với công việc, thứ mà không liên quan, cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
งานนั่นแหละ มันจะได้ตรัสรู้ช่วยงานหลุด ช่วยงานพ้นตัวพ้น
Sẽ là giác ngộ giúp công việc,
ช่วยงานพ้นจากตัวพ้น
giải thoát giúp công việc,
ช่วยงาน
thoát giúp công việc, thoát khỏi cái thoát giúp công việc,
จะคลายกรรมวิบากใน หน้าที่การงานให้เอง
giải tỏa nghiệp chướng cùng với công việc.
<laughs> ทุกอย่างมันก็แค่ สมมติขึ้นมายึด
Mọi thứ
สมมติทุกอย่างมัน
nó chỉ là giả hợp lên,
แค่อุปโลกขึ้นมายึดอุปโลก
giả hợp lên để giả hợp.
แล้ว มันก็ทุกข์เพราะการยึดแหละ ทีนี้เมื่อรู้ว่ามันทุกข์เพราะการยึดติดแล้ว ก็
Khi mà biết là khổ bởi sự
อุปโลกการคลายช่วยหลุดช่วยกันไปเรื่อยๆ
dính mắc thì giải tỏa giúp giải thoát giúp liên tục.
จึง จะตรงประเด็นของการโปรดสัตว์พ้นทุกข์
Nó là sự tế độ giải tỏa thoát khổ.
เมื่อทุกข์ทั้งหลายมาจากความยึดติดซ้อนลงไป
Khi mà khổ nó đến từ sự dính mắc,
ไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามที แล้วก็คลายช่วยหลุด ช่วย
giải tỏa giúp giải thoát giúp
จากความยึดติดเหล่านั้น
từ cái sự dính mắc đó,
นั่นแหละโปรดโปรดโปรดสังสารวัฏพ้นทุกข์
tế độ luân hồi giải thoát khổ.
ดังนั้นมันก็มีไม่เยอะในแต่ละประโยคที่มันคลายทิ้งคลายกันในประโยคของ
Bởi thế không có nhiều từng cái câu giải tỏa bỏ giải tỏa,
เขาเองแล้วก็ นึกสติขึ้นมา เรื่อยๆมันก็จะคลายทิ้งคลายกันไปตามนั้นคลาย
giả hợp lên
ช่วยหลุดช่วยกันไปตามนั้น
thì nó giải tỏa bỏ giải tỏa theo như thế.
แหละ อ้าวทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประเภทกรรมกรณีกรรมลูก
Mọi thứ mọi việc, trường hợp việc.
อโหสิ อโหสิ อโหสิ
อโหสิ
ถ้าตายก็เผาไง
Chết thì thiêu.
มันจะอ้าวมันจะไปทำอะไรล่ะหรือว่าจะเอาดอง ไว้
Thì làm gì hay là
หรือจะเอาเกลือใส่ทำเป็นปลาเค็มคนคนเค็ม
hay,
ไว้
hay là cho muối vào để làm thành đồ kiểu muối lên men.
ไม่ใช่ เออ ตายแล้วก็เผาก็ ปกติอยู่แล้ว
Chết rồi thì thiêu là bình thường.
พระตายก็เผาคน ตายก็เผา
Các sư chết thì cũng thiêu, người bình thường chết thì cũng thiêu thôi.
นี่พระก็เผา มันไม่ใช่เรื่องแบบ
Nó
ง่ายๆไม่เห็นมันจะยุ่งยาก
nó là chuyện dễ dàng, không cần có gì phức tạp cả.
อะไร อืมมันชีวิตเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
Cái đời sống nó đã là như thế sẵn rồi.
อย่าไป ยุ่งยาก วุ่นวายซ้อนเข้าไปมัน
Đừng đi uh, phức tạp chồng vào.
ก็เหมือนกับว่าตัณหาจุกจิก ตัณหาจู้จี้
Nó là tham ái tủn mồn,
ไปซะเอง มันก็เป็นอย่างนี้กันมาตลอดแล้วชีวิต
tự mình. Nó nó đã là như thế rồi, đời sống.
เนาะ
Con thì đối với Pháp và đối với Luang Phò thì con rất là tin tưởng. Đôi khi có những gia đình.
ต้องปล่อยเขาสุดเขาอ่ะเขาอยู่ที่เนี่ยมันดีแล้วตายที่นี่ก็ดี
Cần để chết ở chỗ này thì cũng tốt, chết ở đây cũng tốt, không cần nhiều lễ nghi.
เออไม่ มากพิธี ด้วย
Dạ, thế là con đối với Luang Phò,
อนุภาพเป็นใครช่วยหรือช่วยกัน ไป
Anupap giải tỏa giúp, giải thoát giúp.
con đối với Luang Phò, đối với Pháp thì con rất là tin tưởng.
เอางี้ดี กว่าอยากตายที่นี่หรืออยากตายที่อื่น
Mà bây giờ ngài hỏi là muốn chết ở đây hay chết ở chỗ khác? <laughs>
Muốn mẹ con muốn mẹ Pháp.
ก็แล้วแต่มันจะตายหรือไม่ตายคือ
Tùy,
เราไม่ต้องไป
tùy chết hay không chết, không cần
ฝืน ความเป็นจริง
phải đi
เหล่านี้หรอก
cố gắng cái sự thật,
เป็นปกติ
đi nỗ lực cái sự thật.
จิตดวงหนึ่งมันอุปโลกเกิด มาไม่รู้กี่ครั้งกี่คราตายไม่รู้กี่
Một cái tâm thức nó
หน
giao hợp lên không biết là chết bao nhiêu lần, nó là chuyện bình thường.
เป็นเรื่องปกติ ถ้ามัน ถ้ามันเรียนไม่จบยัง ทำใจไม่ได้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันก็มัน
Nếu mà chưa học qua cái việc sinh lão bệnh tử, có nghĩa là thi chưa đỗ, thi chưa đỗ.
สอบไม่ผ่าน มันสอบ ไม่ผ่านเรื่องตื้นๆเรื่องพื้นๆ เดี๋ยวสอบไม่ผ่าน
Những cái việc nhỏ ngắn ngắn như này mà thi chưa đỗ.
เนี่ยนะ ถ้ายังเห็นความตายเป็นเรื่อง
Thấy cái chuyện chết
แปลกเรื่องพิสดารเรื่องน่ากงน่า
nó là chuyện là
กลัวถือว่าคุณสอบ ไม่ผ่าน
đáng sợ thì có nghĩa là con chưa đỗ.
อันนี้ มันเรื่องพื้นๆความเป็นจริงพื้นๆไง
Đây chỉ là cái là cơ bản thôi, đấy chỉ là chuyện cơ bản thôi.
จิต ดวงหนึ่งมันเกิด แก่เจ็บตายกันมาจะ
Một tâm thức sinh lão bệnh tử
นับ ครั้งไม่ถ้วนแล้ว
đếm không kể nữa rồi, không xuể nữa rồi.
นะเพียงแต่ว่ามันจะมีวิบากที่มันจะ ตายกันแบบไหนอย่างไรมัน
Chỉ là
ก็นานา
nghiệp chướng chết theo kiểu nào thì nó đa dạng,
ประการกันไป ตายแล้วก็แล้ว
chết xong là xong.
อืม
Chỉ,
Không
<laughs> นะ
chỉ sợ
ให้เขาหมดของเขาไปสุดๆเข้าไป
Hãy, hãy để cho họ cho cô ấy tận của cô ấy.
วิบากในเกินในการเคยขวางการถวายอาหาร
Cái nghiệp chướng trong cái việc mà ngăn cản uh, cúng dường uh, đồ ăn
มาก่อนบ้างอย่างเงี้ย
trước đây,
คือวิบากในการเคยถวายเคยขวางกัน
nghiệp chướng mà đã từng ngăn cản
ให้ของอยู่ของกินซึ่งกันและกันมา
sự uh, cho đồ ăn của những người khác,
ก่อน เคยให้อาหารซึ่งกันและกันมาก่อนถึงเวลาคุณก็มาอดอาหารใช้กรรมมันเป็นวิบากชนิดหนึ่ง
đến giờ thì con bị uh, nhịn ăn trả nghiệp.
อะไรเป็นแบบ นี้ เป็นต้น
con có thể giúp mẹ bằng cách hỗ trợ bằng cái cách gì?
แต่ก็ไม่เป็นไร
แล้วเขาถามว่าเขาจะช่วยแม่ได้วิธีการไหนคะ
Có thể là cúng dường đồ ăn hay là gì đó.
เขาถวายอาหารแทนได้ไหม
ไม่ต้อง
không cần,
ไม่ต้องแม้ กระทั่งตัวไม่ต้อง
không cần, ngay cả cái không cần.
ตรัสรู้ตามที่บอกแล้ว
Giác ngộ theo cái mà đã nói
คือสิ่งที่ไม่ ล่วงล้ำก้ำเกินกัน
là cái thứ mà không can dự vào,
ไม่แซงชั่นกันไม่ก้าวก่ายกัน
không can thiệp vào của nhau.
อืมโอเค
Sám hối thì
ขอสมกรรมค่ะ
ở cầu sám hối thay cho mẹ, giúp cho mẹ.
อะไรที่ มันวิตกเกิน ไปกังวล เกินไป
Cái cái gì mà vẫn còn đang lo lắng, đang còn nghĩ ngợi nhiều
เรื่อง คุณบิดามารดานะทุกสิ่งทุก อย่าง
về về cha, về à, với những người mẹ,
ที่ไม่ เข้าใจใน
mọi thứ mọi điều mà vẫn không hiểu được quả của nghiệp
ผลกรรมวิบากของ บุคคล แล้วก็เกิด การ วิตก
của con người
ซ้อน เข้าไปกังวล
và sinh nên cái sự lo lắng chồng vào điều nọ điều kia, mọi thứ mọi điều.
ซ้อนเข้าไปสิ่ง นี้สิ่งนั้น ทุกอย่างอโหสิ
อาโหสี
อโหสิ
อาโหสี
อโหสิ
อาโหสี
อืมโอเค โอเค
หลวงพ่อครับอัสมันมาจากออสเตรียครับพ่อ
ออสเตรีย
ครับ
เหรอเป็นทหารมายังอ่ะผ่านทหารมาหรือยัง
Đã đã là người lính chưa? Đã đã trải qua là người lính chưa?
ไม่มีวิบากในการรบราฆ่าฟันกับประเทศนั้นประเทศนี้แล้วใช่ไหม
Trong cái việc là tàn sát giết hại đất
You
ฮะ
nước nọ đất nước.
ไม่มี
army soldier you too. Will you be in army before?
คน นี้
โอเค สอสอ
ธัญญาจากรัสเซียค่ะ
Why do you shoulder
รัสเซีย
มาหลายวันแล้วค่ะ แต่ว่าพอดีหลวงพ่อไม่อยู่
fighting?
เหลือและนี่แหละสองท่าน
คนนี้ชื่อจอห์นมาจากอเมริกาเป็นเพื่อนเขมา
จอห์นอเมริกัน
แล้วก็วาดิม
วาดินอ๋อ
มาจากยูเครนค่ะ
อ๋อยูเครน ยูเครน
เขาก็เดินทางอยู่แถวนี้ยังไม่ได้กลับประเทศ
ก็ดีแล้วไม่ต้องไปรบกัน
He promised
จะอ่อนวาดิน
not go back home because we don't have to fight anymore.
โอ้ ดีมากเลยคุณ
So he's he said that we end the
ตัวแทนประเทศ
to be a soldier.
รัสเซีย ก็ดี
We end the in
ปูติ นจะได้ไม่ต้องเกณฑ์ไปรบกัน
Nga thì cũng tốt,
You don't have to go
không cần phải đi giết.
to become a soldier if you are a woman in Russia.
มันเป็นชะตากรรม ของโลก
Nó là cái vận mệnh của cái
สังคม ที่มันเคยทะเลาะกัน มาก็มา
xã hội thế giới này
ทะเลาะกันใหม่
Just the, the result of the
mà phải đi
จริงๆแล้วก็ไม่ได้
past karma for all of
อะไรอ่ะ
tranh đấu với nhau,
us in the
มันก็เสือสอง
cãi cọ nhau,
world that we are
ตัวมันกัดกันก็เจ็บทั้ง
giống như
fighting now.
คู่
là hai con hổ mà đi cắn nhau ấy thì
It's like two tigers are fighting.
<laughs> มันไม่ได้อะไรหรอก
cả hai con đều đau, không được cái gì đâu.
Both will get hurt.
เออถ้าแบ่งกันอยู่ แบ่ง
Nếu
We're not gonna gain
กันกินแบ่งกัน
mà chia nhau
anything
ใช้ไป
ở, chia nhau
from this war.
อาศัยไปก็
ăn, chia nhau sử dụng, chia nhau để
นั่นแหละโอเคคือวัฒนธรรมที่ ดี
thì nó là cái
If we know how to share, there won't
อย่างเนี้ย
văn hóa tốt.
be any conflict, there won't be any war. But
คือ
that is something we cannot fight.
เสือสอง ตัวคิดนะ
It's like two tigers.
Hai con hổ,
คุณคิดว่ามันอยู่ร่วมกันไม่ได้ได้ไง
làm sao mà con nghĩ rằng tại sao con nghĩ rằng nó không ở với nhau
คุณ กัดกันมันก็เจ็บทั้งคู่แหละ
If you fight, if you have conflict with one another, both will get hurt.
được,
ก็อยู่ร่วมกันให้มันได้
But if we can live together,
ở cùng nhau cho được,
หมู่ทุกเหล่า
mọi nhóm mọi hội,
all of us won't get hurt.
ใครเขาอยากจะออกหน้าออก ตาในการรับผิดชอบบริหาร
ai cũng muốn uh,
พาอยู่พาอาศัยก็ให้มันอ่าออกหน้าออกตาไปเลย
ai cũng muốn là thể hiện cái uh,
Anyone just wants to take
uh, sự quản
แบ่ง
responsibility of
lý,
กันเหนื่อย ไป
như thế thì sẽ mệt.
being the one who in charge. Let them, let them,
ผู้นำ ของแต่ละประเทศ
Những người lãnh đạo của từng đất nước
let them be the leaders of every country.
thì sẽ mệt.
Let them be. They want to be the leaders.
อะไรประมาณนั้นมันเป็นชะตากรรม
Nó là cái vận mệnh
It's our karma.
สร้างนิวเคลียร์กันเยอะเกิน ไปมันก็ต้อง
tạo nên cái hạt nhân
We have
เดี๋ยว
nhiều,
built a lot of nuclear
นิวเคลียร์มันก็จะ แตก
và,
เยอะแยะมากมาย
weapons,
và rồi hạt nhân nó sẽ bị vỡ rất nhiều.
and in the near future we will see some explosion.
เคยเป็นทหารหกเดือน
ก็โอเคแล้วหมดกรรมแล้ว
You end the karmic
เป็นทหารมาหกเดือนก็เออดีแล้ว
debt.
Anh ấy đã từng là
ได้ไปรบเขาหรือเปล่า
sáu tháng
ดีแล้วหมดกรรมแล้วลูกดี
พูดภาษาไทยได้เหรอ
hết nghiệp rồi.
พูดภาษาไทยได้อ๋อ You can speak some
คือในประเทศในโลกใบนี้
in this world.
Ở trong cái thế giới này,
คือแต่ละพื้นที่มันก็ เป็นเพียงที่อาศัย
từng nơi nó chỉ là cái chỗ để mình
ของ ทุกคน
It's
nương tựa
ชั่วคราว
của
based on
การอยู่การ
mỗi người,
in this world.
อาศัย กัน
cái sự uh,
Just
มันไม่ได้เป็น
our
tạm thời,
ของใครจริงหรอก
temporary space doesn't belong to anyone.
nó không phải của ai thực sự,
เออมันไม่ได้เป็นของใครจริง
Anywhere in this world doesn't belong
nó không phải của ai thực sự.
เออทุกคนก็ตายทิ้งมันไปหมด
to
แหละ
Mọi người thì cũng chết bỏ hết,
everyone will come and then
อย่างนี้ก็ตาย ทิ้งกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
will die,
chết bỏ
เรื่อยๆมันก็แค่มา
die and then go.
liên tục liên tục,
อาศัย
So it,
chỉ đến đây để
ชั่วคราว
it just it's just a place,
ก็อยู่ด้วยกันให้ ได้
uh, nương tựa tạm thời,
นั่นแหละ
a place that we temporarily use
chỉ vậy thôi.
อืม หลักของการอยู่ร่วมกันก็
to live to live by.
แค่
Đấy là cái trọng yếu
แบ่งกัน อยู่
So
của cái việc ở
แบ่งกัน
being
cùng nhau,
อาศัยอย่าเบียดเบียน
chia nhau
together, living
กันอยู่ด้วยกัน
ở, chia
together,
ให้ได้
nhau ăn,
we just
không có hãm hại
ก็โอเคแล้ว
have to know how to
lẫn nhau thì
ตรงนั้น
give, to share, and not hurting,
ok.
อืม
harming one another. That's it.
เพียงแต่ว่าถ้าประเทศไหนมันเป็น
Chỉ là
พิษเป็นภัย
nếu mà đất nước nào mà có độc hại,
But if any country is
สแกมเมอร์อย่างเนี้ย ยาเสพติดอย่าง
offending others, like
เงี้ยซึ่งมัน
có
scammer,
มัน
có những cái chất gây nghiện,
drug,
เป็นการ ทำลายไงมนุษยชาติด้วย กัน
Thì nó sẽ
อันนี้ไปลงโทษ
Harming,
phá hoại,
หน่อยไม่เป็นไร
harming other human beings.
thì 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 bị trừng phạt không sao.
เหมือนกับลูกดื้อก็
You can
พ่อแม่ก็ไม่เดียวไป ตี หน่อย
punish them a little bit
Giống giống như là bố mẹ dùng roi
อย่างเงี้ยเป็นต้น
if they are doing
để đánh
ปรามปราบปราบปรามไอ้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรโอ
some harmful act to others.
เค
That is okay.
như thế thì không sao, ok,
สั่งสอนได้
You can
dạy dỗ được.
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้คุณ
punish them to teach them,
ก็จะแพร่
Bởi vì nếu nếu mà
let them
ในสิ่งเหล่านี้มันทำลายจิตวิญญาณของผู้คนมนุษยชาติด้วย
cứ để như thế thì cái đó nó sẽ
กัน
because they,
là hãm hại cái
ร่างกายสังขาร
what they are
tâm thức,
อย่างเงี้ย
doing, scamming,
สิ่งเสพติดอย่างนี้ เป็นต้น
drugs,
những cái
คุณ ก็ไม่
are hurting,
chất gây nghiện
มันก็ไปสอนหน่อยไม่เรียวไปลง
harming a lot of human beings.
หน่อยแส้ไปลงหน่อย
You can punish them.
thì dùng roi để uh, uh, xuống roi một tí cũng không sao.
ผู้นำไหนเป็นหัวโจกก็จัดการหน่อยก็ไม่เลี้ยวลงหน่อย
Người nào
ก็แค่นั้นก็
mà là đầu sỏ
Any, any
พอแล้วก็จบ
thì thì uh, xuống tay không sao,
leader that is
ไม่ใช่จะไปย่ำยีอะไรกัน ซะมากมายนี่
chứ không phải là
that is
นั่นโน่น
uh, ngập nhấn dẫm đạp nhiều nhặn.
operating those scammer or operating any drug,
อะไร
you can punish them.
ก็ไปประมาณนั้นซึ่งในนี้มันระบาด ระบบ
Nhưng mà bây giờ thì là nó
มันก็มันไม่ดีสำหรับ
nó đã lan rộng, nó không tốt đối với uh,
มนุษยชาติ มันทำ ให้การเป็นอยู่มัน
To
con người.
เดือดร้อนอะไรเงี้ยแล้วก็
humankind in total,
Nó làm nên cái sự
อันนี้ไม่เป็นไรก็ไป
like scamming,
สอนกันได้ไปปรามกันได้ไปปราบกันได้ไป
rối ren phức tạp,
you can punish them a little bit.
อะไรกันได้ บ้างเนี่ยสั่งสอน
You can try to get rid of them, give them a certain lesson.
dạy dỗ nhau.
That is okay.
ประมาณนั้นนะลุงนะ
Đại loại thế nha con.
เดี๋ยวมันเกิดสงคราม กันสักยกใหญ่
Và rồi khi mà sinh ra chiến tranh,
ยกใหญ่ๆสักยกหนึ่งก็ ดีละ
chiến một một đoạn chiến tranh rất lớn
ตายกันเยอะๆหน่อย
thì chết thật nhiều,
พอตาย กันเยอะแล้วกฎเกณฑ์มันก็จะ
Let there be
เหลือ น้อย
chết mà rất
a
ลง
nhiều thì cái quy tắc nó
certain
ไปมาหาสู่กันก็ง่ายขึ้น
sẽ ít đi,
เพราะ
thì đi
significant war.
มันตายไปเยอะ
đi đến tìm nhau sẽ dễ hơn.
พอตายไปเยอะก็เหงา
Chết nhiều thì nó sẽ buồn
Significant war
พอเหงาปั๊บก็เออมาอยู่ด้วยกันไหม
tẻ, buồn buồn tẻ thì sẽ
kill a lot of
ไม่ใช่วิญญาณ
à, đến ở cùng với nhau không?
เรียกนะมาอยู่
That
Các tâm thức sẽ gọi nhau.
might be the time that people will
คนก็จะเริ่มเอื้ออาทรกันมากขึ้น
and become more spiritual
เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับมันหวงกัน อยู่แย่ง
and more
Bây giờ thì vẫn đang
กันอยู่แย่งกันอยู่หวงกันอยู่กีดกัน
because right now it's like
uh, giữ, đang giữ, đang uh,
กันอยู่ มันก็เลยแบบอยู่
they
tranh giành với
ยากไปหมด
are all very selfish.
nhau, cho nên là cảm thấy là khó khó ở cùng nhau.
Everyone is
จะเกิดเออ
too, too selfish, not sharing, not giving enough.
เดี๋ยวพอมันเหลือน้อยลงมันก็เออ
Khi mà còn lại ít người
Maybe after
ทีนี้ก็เริ่มเหงาเริ่มว้าเหว่
thì bắt đầu là
a lot die,
ก็เอามาอยู่ด้วยกันอย่าง นั้นงี้เอออยู่
buồn tẻ, xong rồi là
maybe
ด้วยกันได้
ờ, đến ở cùng nhau.
people will start to think
มันก็อย่างเงี้ยมันมันก็ถ้า มันเยอะเกินไปมัน
and become more generous.
ก็
Nếu mà nhiều quá
มันก็ set zero สักทีหนึ่งถ้ามันเยอะเกิน ไปก็
thì phải để cho nó về mo,
Too many people now,
อะไรอย่าง นี้ก็
you might have to set zero.
kiểu như thế.
ถ้ามันล้นเกินไปก็ set zero สักทีหนึ่ง
Nếu mà nó đầy quá thì uh,
ทุกเรื่องทุกอย่าง
cho nó về bo.
Everything that is too much, too much. We, we, maybe we have to reset to make it
เอ๊ะ เป็นไร
ป๊าป๊า
ทำไมไปโรงเรียนแล้วยังพูดภาษาไทยไม่ได้สักที
ป๊าป๊า
ฮะ
Đi
Then how come
ว่าไง
you cannot speak Thai?
ยังเป็นภาษา
Because you've been to school, now it's like
ยังเป็น ภาษายู
you cannot recognize what,
เอฟ โอ อยู่เลย
what he is saying.
Vẫn là tiếng của người ngoài hành tinh.
เออโอเคโอเคทุกทุกคนนะอยู่สบายๆลูกนะ
Ở cùng với nhau
มีอะไร
Make yourself at,
dễ chịu
ง่าย
at home. Don't worry.
มีอะไรก็ถามไถ่กันปรึกษากัน
No,
Có gì thì hỏi nhau, lẫn nhau, tìm hiểu, học hỏi lẫn nhau.
No, it's okay. But if you want to bow, you can bow if you want.
ทุกอย่างคือ relax อ่ะโอเคไหม
Yeah, everything just
Mọi thứ thì đều
ทุกอย่างคือ
relax.
thư giãn,
relax ลูกทุกอย่าง
mọi thứ thì thư giãn.
เขาอยากกราบ
เออไม่เป็นไรเอาเลยต่อลูก
Cái này
relax ตัว relax นะลูกนะดี
Thư giãn, cái thư giãn nha con.
Just relax, even the relaxing itself.
อืม relax ทิ้งตัว relax เองลูก
When you
Thư giãn mà
มันจะ
relax,
bỏ cái thư giãn
ทำให้
let go of relaxing.
มันเริ่มนอกเหนือ อารมณ์
And
thì nó bắt
เป็นนอกเหนือ
it will be
đầu vượt
จิต
beyond
ngoài cái
ปรุงแต่ง
even your
cảm xúc,
ไปมันไป เอง
emotion, your mind, your feeling.
cái tâm của bản thân.
Just relax, even relaxing.
โอเค โอเคลูกโอเค